การขยายพันธุ์สมุนไพรนะคะสมุนไพร วอเตอร์เคส ตัวนี้จะ มีสาร ต้านมะเร็งนะคะก็จะสำหรับวอเตอร์เคสแล้วบางคนก็จะเรียกผักเป็ด นะคะเป็นผักเป็ดน้ำหรือผักเป็ดก็จะเรียกได้นะคะแต่ว่าในสรรพคุณของ วอเตอร์เคสนะคะ มีมากมายมหาศาลจริงๆไม่ว่าจะเป็น ลดคอเลสเตอรอลนะคะอันนี้ ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือดนะคะลดน้ำตาลในเลือดลดความดัน สรรพคุณโดยรวมๆนะคะตัวนี้ก็กินผักเป็นยานะคะกินผักเป็นยาสมุนไพร ก็ เราจะมาขยายพันธุ์ให้ได้มีเก็บรับประทานได้ตลอดนะคะซึ่งพอมันเติบโตขึ้นมาก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดบางครั้งเราไปซื้อที่ตลาดเราก็ไม่มั่นใจนะคะว่าได้ใช้สารเคมีกันไหมแต่ถ้าเราปลูกเอาไว้รับประทานเองนะคะเราก็จะมั่นใจว่าเราไม่มีสารเคมีแล้วผักก็จะเป็นประโยชน์เมื่อเราจะนำมารับประทานนำมาปั่นหรือจะนำมา กินผักเป็นยานะคะก็มั่นใจนะคะปลอดภัย 100% เพราะว่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะวิธีการขยายพันธุ์ก็จะเห็นว่าตัวนี้ เขาก็จะเติบโตขึ้นมานะคะต้นสูงขึ้นมาแบบนี้เราสามารถตัดมาขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ส่วนดินที่จะใช้ในการขยายพันธุ์ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ดินร่วน ระบายน้ำได้ดีนะคะหรือจะเป็นดิน ปลูกไม้ประดับแล้วก็ให้เราใส่ดินร่วนเติมเข้าไปอีกสักเล็กน้อยนะคะให้มันมีเนื้อของดินนะคะส่วนของเนื้อดินเยอะขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ อย่างตัวนี้ ก็ดูสังเกตดูดินนะคะ ดูเนื้อดินนะคะก็จะประมาณนี้เวลาที่เราจะปลูกผักหรือใครมีที่บ้านนะคะดิน ทับถมกันใต้ร่มไม้กวาดมาใช้ถ้าอยู่ตามหอพักอยู่คอนโดก็ไปซื้อจากท้องตลาดนั่นแหละบอกเขาว่าดินใบก้ามปูนะคะอันนั้นนำมาปลูกได้เลยสามารถนำมาปลูก สมุนไพรเราได้เลยนะคะอย่างตัวนี้มาปลูกกันเลยนะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะ ตัดนะคะ ตัดต้น แม่พันธุ์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะต้องขยายไปเรื่อยๆ ตัวนี้นะคะเราต้องทำการขยายพันธุ์ เอาไว้เรื่อยๆเพื่อให้เพียงพอนะคะกับ ครอบครัวนะคะเมื่อเราตัด อันนี้เวลาเราจะตัดนะคะ ก็เหลือ นะคะให้เหลือต้นตอเอาไว้ให้มันแตกขึ้นมาใหม่ก็สามารถตัดได้เลยนะคะอันนี้ก็ไม่มีสูตรสำเร็จเนาะเราก็ตัดมาแบบนี้ สูตรสำเร็จไม่มีนะคะทุกคนก็ดูเอาก็แล้วกัน สวัสดีท่านที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ ก็มาดูแลสุขภาพกันเนาะช่วงนี้ก็ เข้าหน้าฝน ใครจะขยายพันธุ์พืชก็สามารถทำได้เลยนะคะ นะคะได้มา1 กรัมแล้ว ตัดกิ่งพันธุ์ออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปลูกกัน ได้แล้ว ทีนี้เวลาปลูกนะคะก็ให้เด็ดส่วนยอด เด็ดส่วนยอดออกแบบนี้นะคะส่วนยอดเราก็นำไปจิ้ม แช่น้ำเกลือก่อนแล้วก็ไป รับประทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เด็ดกองเอาไว้นะคะ เด็ดส่วนยอด กินผักเป็นยานะคะวันนี้ เขาก็ตัวนี้เขาติดได้ง่ายนะคะไม่ต้องกังวลว่าปลูกไปแล้วเขาจะ เป็นหรือไม่นะคะเพราะว่าตัว วอเตอร์เคส เขาก็จะเป็นผักที่ปลูก ไม่ยากนะคะ เด็ดส่วนยอดออกนะคะเด็ดใบออกบ้างเพื่ออะไรตัวนี้ก็เพื่อ ลดการคายน้ำนะคะเมื่อเขาลดการคายน้ำเขาก็จะรากเขาก็จะมาเร็ว ติดเร็วให้เราได้เก็บ ได้รับประทานเร็วนะคะ ใครชอบเรื่องของคาถามงคลสมุนไพรก็อยู่ตรงนี้ช่องนี้นะคะส่วนใครท่านใดที่ชอบเรื่องไม้มงคล เป็นไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตอโกนิมาพันธุ์ต่างๆ ไปติดตามครูได้นะคะที่ ช่องนานาพันไม้บายนิตยานะคะ อันนั้นจะเป็นเรื่องของ ไม้มงคล รวมนะคะนานาพันไม้สารพัดเรื่องนะคะอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่จะเป็นไม้มงคลซะส่วนใหญ่นะคะนานาพันไม้ บายนิตยาส่วนช่องนี้นะคะก็จะเป็น แนวปฏิบัติในการใช้ชีวิต การดูแลสุขภาพนะคะสมุนไพรต่างๆการสวดมนต์สมาธินะคะการ ใช้คาถามงคลนะคะที่จะ เป็นประโยชน์ต่อจิตใจของเรานะคะดูแลจิต ดูแลสุขภาพก็จะอยู่ตรงนี้นะคะมีไม้มงคลมาบ้างปะปลายนะคะ ทีนี้ก็ เมื่อเราเด็ด เสร็จแล้วนะคะเด็ดยอดลงไปแล้วก็ จิ้มลงไปได้เลยนะคะตัวนี้ไม่ยากเลยจิ้มลงไปก็ นะคะ ประมาณนี้เนาะจิ้มลงไปแบบนี้แหละ ถ้ามันจิ้มลงลำบากนะคะส่วนล่างแล้วก็ดึงออกนิดนึง ส่วนใบล่าง การปลูก ต่างๆจะมาอัปเดตให้ได้เห็นเรื่อยๆนะคะ ความคืบหน้าเนาะลูดออกนิดนึง ครูทำวิดีโอไม่ทันนะคะครูก็จะมาไลฟ์แบบนี้แหละสำหรับมือใหม่ที่สนใจก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ คนเก่าแล้วก็ผ่านมาก็ชมเพลินๆนะคะ บางท่านก็ มีอาชีพด้านนี้เนาะ แต่ว่าก็เก่งแล้ว นะคะ ก็น่าจะได้หนึ่งกระถางใหญ่ๆพอดี วอเตอร์เคสนะคะเขาเรียก วอเตอร์เคส หรือผักเป็ดนะคะ เป็ดน้ำ เมื่อก่อนครูก็ขายเป็นไม้ประดับนะคะ พอมาเป็นสมุนไพรแล้วเราก็ได้ทั้งไม้ประดับและสมุนไพร แต่เป็ดมันก็มีหลายแบบนะคะผักเป็ดน้ำมีหลายแบบเหมือนกันเอาให้เต็มนะคะเดี๋ยวเราปลูกให้เต็มกระถาง หาซื้อได้ที่ ถ้าเป็นตลาดต้นไม้นะคะ เขาจะ มีร้านที่มีผักสวนครัว ไปบอกเขาเลย วอเตอร์เคส กินบ่อยๆนะคะ พวกนี้มันจะไปต้านพวกมันจะไม่เกิดพวกเซลล์มะเร็งนะคะ ยิ่งเราถ้าสูงอายุก็ความเสี่ยงต่างๆมันก็จะมา เยอะนะคะ อันนี้ก็ให้กินผักสีเขียวเอาไว้เยอะๆ เมื่อเช้าก็ได้อัปเดตตัวบัวบกไปเนาะ บัวบกก็ดี วอเตอร์เคสก็ได้ ทีนี้มันก็จะมี เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ รดน้ำนะคะ หลังจากปลูกเสร็จเราก็ รดน้ำให้ชุ่มๆ วางไว้ตรงที่ร่มๆก่อนนะคะ พอหลังจากนี้ไปก็รดน้ำวันละครั้ง รดน้ำช่วงเช้าวันละครั้งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยส่วนตอของเขา อันนี้คือส่วน ต้นตอ ส่วนตอเราก็บำรุงด้วย ปุ๋ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมสดหรือเครื่องดื่มชูกำลังนำมาใช้ได้นะคะ ในนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่เรารับประทานเรานำไปตากแดดแล้วเรานำมาตำใส่ใน สมุนไพรของเรานะคะ ผัก เราก็จะเป็นประโยชน์เนาะในเปลือกไข่มีแคลเซียมนะคะ แมกนีเซียม โพแทสเซียมต่างๆ เป็นประโยชน์กับ สมุนไพรนะคะ อันนี้ส่วนตัวนี้ นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปล้างนะคะ แล้วแช่ในน้ำเกลือก่อน เราจะนำไปรับประทานนะคะ ที่เราเด็ดออกมาเห็นไหม เราใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะสำหรับผักวันนี้เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปหรือไลฟ์ถัดๆไปนะคะ กับพืชผัก สมุนไพรต่างๆ ก็จะมาให้ความรู้เรื่อยๆนะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ คือ วอเตอร์เคส นะคะ ผักต้านมะเร็งกินผักเป็นยานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ